อ่ะ ไลฟ์แล้ว
อะไร What man
Police.
โย
อะไรโย่และนี่ก็สิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนมึงเอาเหล็กงัด
แข็งแรงเหมือนมึงเอาเหล็กงัด
โอ้ย Policeman นะ โอ้
โอ้โหโอ
โอ้ โอ
Police ทำร้ายร่างกาย
้ โ
้โอ้
โอ้
อ้อาเช็ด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 
โอ้ อื
หน้ากูหายหมดแล้ว
ม
โอ้
โอ้
โอ้โห
อยากเป็นคนที่ เปิดมาก่อน
โอ้
เปิดมาก่อนคืออะไร สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเอ้ยไลฟ์อารมณ์ไหนครับเนี่ย
อืม อืมดี
อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาให้ทุกคน
มึงบอกกูก่อนมันจะเล่าอะไร
บอกตอนบอกตอนนี้เลยเหรอนึกว่าแบบตอนนั้นที่จะบอกเอ้ยนึกว่าจะกลับไปพูด
ไม่ผมมีเรื่องเล่าตอนนี้เลยผมจะพูดตอนนี้เลย
อ่ะ อะไร
สวัสดีครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยตอนเช้าผมก็รีบมาทำงานใช่ไหมผม นั่งดีกว่านั่งเรื่องมันยาว
นั่ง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 
เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาว โอเค วันนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยผมก็รีบมาขับรถมาทำงานเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆ
ครับ
อ่า
แต่ว่าผมเนี่ย
สุด
เอ้ย มันเริ่มจะสายแล้ว แล้วก็แบบ เรียกว่าอะไรก็รีบขับมาใช่ไหมครับแล้วคือมันจะมีไฟแดงอยู่ผมก็แบบเช้าอยู่มือลอยๆ
ๆอื
ผมก็ไปเฉี่ยวมอไซค์คันหนึ่ง
ม อ่า
ผมก็แบบอุ้ยแบบไปชนนิดนึงแตะๆนิดนึงนะครับแล้วเขาก็เสียหลัก
แต่ยังไงแต่
แบบอ่ะสมมติ
อย่างเงี้ยเหรอแปะ
เอาสมมติเอากูเป็นรถมอเตอร์ไซค์
รถอ่ะ เป็นมอไซค์ผมเป็นรถนะผมเข้าไป อ่ะจึ๊บเปาะ
อ่า
อ่ะ นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเขาคือไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็เสียหลักนิดหน่อย
โอเค อ่า
เออ
เขาบอกอุ้ยแล้วผมก็แบบรีบลงไปแบบขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาก็ถามว่า โอเคงั้นขอเข้าชิดซ้ายก่อนได้ไหม
อืม
แล้วตอนนั้นรถมันเยอะใช่ไหมผมก็ชิดซ้ายไปแล้วผมก็บอกอุ้ยเป็นไรไหมครับไม่ได้เป็นไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบรถเป็นไรไหม
อืม อืม อืม
อืม
เขาบอกว่า
อืม
ก็ เนี่ยพี่ถังน้ำมันแตก
อืม
โห
เป็นมอเตอร์ไซค์ถังน้ำมันแตก
อ่า
ผมก็บอกโอ้แล้วอย่างงี้เท่าไหร่ครับเนี่ยผมเดี๋ยวผมพอรับผิดชอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็แบบ พี่เจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เขาเขาเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แบบ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืมอืม
เออ
แล้วผม
นิดเดียวเอง นิดเดียว
นิดเดียวจริงๆนิด
มืออย่าจี้ดิ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริง
เดียว นิดเดียวนิดเดียว
อ่าใช่ใช่ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยใช่นิดเดียวเขาแบบจะอ่ะนิดหน่อยแล้วก็ผมก็แบบอ๋อผมพอรับผิดชอบอะไรได้ไหมแล้วคือประกันผมอะเพิ่งหมดไปแบบ2
อืม
อาทิตย์ที่แล้ว
อ่านี่ประกันเข้าได้เลยนะครับตอนนี้
อ่ะ ประกันเข้าได้
ประกันเข้าได้ครับ
เออประกันผมเพิ่งหมดแล้วผมก็แบบ
อ่า
โอเค เขาก็ถามผมว่าน้องพอมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
ผมก็แบบผมก็ไม่รู้ไงว่า ปกติเขาซ่อมมอไซค์กันกี่บาท
ท่อ คือน้ำท่อน้ำมันแตกมันต้องจ่ายเท่าไหร่เออ
เออผมก็ให้ผมให้ไป5,000
อ่า
ผมว่า
โดยที่ไม่รู้
เออไม่รู้
โดยที่ไม่รู้เท่าไหร่
โดยที่ไม่รู้อะไรเลยก็โยนไปก่อน
เออซ่อมมอไซค์ผมก็5,000เดี๋ยวผมโอนให้ได้ไหมครับอะไรเงี้ย
อ่า
เขายิ้มเลย
ถ้าว่าเนาะ
ไม่ เขา
เขายิ้มเลย
เราเดี๋ยวเห็นอีกทีเครื่องใหม่
แล้วแบบเขาแบบเขาให้ง่ายมากแล้วผม แล้วคือแบบเขาโอ๊ยได้ได้ได้เลขที่บัญชีเดี๋ยวจดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋
ผมว่า
า
อ
กูว่ากูคิดผิดแล้ว
confirm ไงดิวแล้วไงถือว่าดิวแล้ว
ดิวแล้ว
ถือว่าดีแล้วถือว่า
ดิวแล้ว
ไม่เป็น
คิดผิดแล้วอ่ะ
กลับมาเครื่องใหม่เลยรถใหม่
ถือ ถือซะว่าทำขวัญเขา
ทำขวัญ
ใช่
เออ
แล้วคือผมก็โอนไปให้เรียบร้อยใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วคือตอนนั้นผมรีบๆอยู่ใช่ไหมเขาก็
อืม
เออพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมลูกพี่ชอบมากเลย
เอ้ยแบบ FC ได้ไงหน้าตึกแกหน้าตึก
งงมาก งงมากแม่ แล้วแบบ
เออ
โอเคครับได้
โอเคครับได้ครับ
แล้วผม
แล้วมองลองลองมึงลองคิดดูดิเขากลับบ้านไปอ่ะเขาจะบอกให้เขาไปเล่าให้ลูกฟัง
อืม
เนี่ยลูกลูกวันเนี้ยมีพี่ Gemini อะมาชนรถมาชนรถพ่อด้วยอ่ะแล้วพี่ Gemini ก็ให้พ่อมาตั้ง5,000เนี่ยโอ้ยน่ารักจังเลย
โย อ่า
ถังน้ำมันแตกให้มาตั้ง5,000
ถือว่าเลี้ยงได้เลี้ยงลูกเขา
ใช่ใช่เลี้ยงลูกเขาไงแบบเรียกว่าไง
มา น่ารัก
fan benefit
แล้วคือ
อุ้ย
ผมก็ถาม
โอ้ย
ให้ benefit เหรอก็คือผมก็ถาม
โอ้ย แก้ว
อุ้ยปิดปากเลยอ่ะ
เออผมก็ถามหลายคนว่าเออเนี่ยผมก็เล่าเรื่องนี้ไปให้หลายคนฟังเขาบอก5,000เลยเหรอ5,000เลยเหรอเนี่ยเพราะว่า
เฮ้ย คุณจ่ายไป5,000คุณได้ทำอะไรบ้างคุณได้ไปชนพ่อแฟนคลับคุณ
งงมากแล้วผมก็ให้ไปโอ้
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไปโอเค
เออเป็นเรื่องดีๆ
เอ้ยดีดี
ถือว่า
ของวันนี้
ดี
ถือว่าจากเรื่องนี้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
เออถือว่าโอเคถือว่าโอเค
happy ending
happy ending ไม่มีใครบาดเจ็บนะไม่มีใครบาดเจ็บ
รถก็ไม่เป็นไร
แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับน้องด้วย
อืมใช่ถือว่าโอเค
ใช่
กูดกูดเลย
โอเคก็ได้
โอเคนะ
โอเค
ก็เซ็งนิดหน่อยนะโอเค นานๆทีจะมาไลฟ์มีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องเล่าเช้านี้
เรื่องเล่าเช้านี้จริงๆสดสดร้อนร้อน
อืมดีจริงๆโอ้สวัสดี40,000คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ถ้าพี่เป็นมอเตอร์ไซค์พี่ประทับใจนะ
ประทับใจว่า
เออเขามาชนเราเฮ้ยเขาให้เราถ่ายรูปอีกแล้วเขาให้ตังค์เรา5,000อีก
อืม
เออ
ก็งงเหมือนกันว่าใครได้ใครเสียเนี่ยตอนนี้
มีเรื่องเราไปบอกลูกอีกโห
อืมดีดีดังแต่งหน้าลูก เจอกัน 23นี้ครับ
ไม่ พี่แก้วเหรอ
อันนี้
พี่แก้วมาเม้นเหรอใครมาเม้นเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ดังดังยัง ตอนนี้ไม่มีใครแต่งหน้านะครับนี่ทุกคนหน้าสดหมดนี่ดู
หน้าสดหน้าสดจริง
ผิวหน้าโอ้โหหน้าสดโอ้โหหน้าสดไอโชว์หน้าสด
นี่
อ่ะดังโชว์หน้าสด
โกลมาเลย เฮ้ย
เอาแล้ว
เออใช่วันนี้ผมมีไลฟ์ด้วยนะทุกคนไปดูกันได้นะ กับแม่ปอมแปมกับคุณยาย
แม่ปอมแปมกับคุณยาย
คุณยายนี่แหละ
สรุปเป็นคนเดียวกันใช่ไหมคน
คนเดียวกันเนี่ย
คนเดียวกัน
เดียวกัน
เหลือแยกร่างทวิน
คนเดียวกัน จ้ะอ๋อไม่มีอะไรมีเรื่องเล่าไหม
มีเรื่องเล่าไหม
ผมวันนี้ผมมีเรื่องเล่าแล้วผมอยากฟังเรื่องเล่าคนอื่นบ้าง
โอ้ส่งมาอย่างกูตอนนี้ขึ้นนี่กูคิดไม่ทันเลย
โหเรื่องเล่าเหรอ
อืม
โอ้ย